30
ครับ วันนี้มาไฮไลท์ วัยรุ่นครับ เท่าไหร่แล้วครับป๋าอายุ
จะ70แล้ว เหลืออีกปีกว่า
วิ่งมากี่ปีแล้วครับ
วิ่งมาตั้งปี52
52โอ้โหวิ่ง
ป่านนี้ถึงดวงจันทร์แล้วระยะทาง
<laughs> วิ่งวันละกี่โลครับป๋า
ขั้นต่ำ10
ขั้นต่ำ10เช้าใช่ไหม
เมื่อวานนี้30โล
โอ้โหสุดยอดนะครับ
วันซืนพักหน่อย10โล
<laughs>
วันถัดไป เท่าไหร่มา27
วิ่งเยอะจนลืมอ่ะ
ลืม ก็วิ่งมานี่
ครับ
40 วันก็900 โลแล้ว
โอ้โหเป็นไง ไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับแข่งกับตัวเอง
ไม่แข่ง
แข่งกับตัวเองเพื่อสุขภาพ ดูครับ69ครับจะ70แล้วยังแข็งแรงอยู่ไง
ก็รุ่นเดียวกันไม่มีใครเขาวิ่งนะวิ่งก็ลูกหลานกับน้องนี่นะเนี่ยรุ่นเดียวไม่มีใครวิ่งเขาเดินเอา
<laughs> เป็นไง
นี่ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
หัวเข่าหัวขาเป๊ะ
เป๊ะ
วิ่งเทล50 กิโล ผ่านฉลุย
ยกเว้นอย่างเดียว ตอนเนี้ยมีอยู่2อย่างในร่างกาย มีอะไรปะ
ไม่มีอะไรเลย
เนื้อไง
อ๋อเนื้อก็
หนังก็
บริจาคเลือดก็ยังรับอยู่
ไง
คุณเอกมา
สวัสดีครับ